บางคนไม่รู้ว่าความใส่ใจสำคัญแค่ไหน จนวันที่คนที่เคยอยู่ข้างๆหายไปจริงๆ อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลย ถ้ายังมีโอกาสใส่ใจอยู่ตอนนี้ บางคนมักเข้าใจว่าคนรักจะไม่ไปไหน จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป ไม่ว่าจะพูดแรงแค่ไหน ไม่ว่าจะละเลยยังไง เพราะเธอเคยให้อภัยเรามาหลายครั้ง แต่รู้ไหม ไม่มีใครรอให้ถูกมองข้ามได้ตลอดหรอก อย่ารอให้วันหนึ่ง ที่คุณหันกลับมาแล้วพบว่า เธอไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ถึงจะเพิ่งรู้ว่า สิ่งที่เธอเคยต้องการ ไม่ใช่ของแพง ไม่ใช่คำสัญญา แต่คือความใส่ใจเล็กๆจากคุณ ความใส่ใจมันไม่ได้ใช้เงินซื้อ เธอไม่ต้องการของหรูๆ เธอไม่ต้องการดอกไม้ทุกวัน แต่เธออยากให้คุณถามไถ่บ้าง เหนื่อยไหม วันนี้เป็นยังไง กินข้าวหรือยัง แค่คำถามเล็กๆแบบนี้ มันทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกว่ายังมีค่าในชีวิตของใครบางคน แต่หลายคนกลับลืม เพราะคิดว่า ก็อยู่ด้วยกันทุกวันจะต้องพูดอีกทำไม ทั้งที่ความจริง คนเรายิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งต้องใส่ใจ ไม่ใช่ยิ่งนานยิ่งเฉยชา ความเงียบคือสัญญาณเตือน ผู้หญิงเวลาเริ่มเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเธอพูดไปแล้วไม่มีใครฟัง ตอนแรกเธออาจจะบ่น ต่อมาเธอเริ่มนิ่ง สุดท้าย เธอเริ่มไม่รู้จะอยู่ไปทำไม อย่าคิดว่ายังไม่เลิกกันแปลว่ายังรัก เพราะบางทีเธออาจจะอยู่แค่ เพราะยังทนไหว แต่พอถึงวันที่เธอไม่ไหวแล้ว เธอจะไม่พูดอะไรอีกเลย เธอจะไปเงียบๆ และคุณจะเหลือเพียงคำว่าเสียดาย คนที่ดูเหมือนเข้มแข็ง มักจะเจ็บเงียบที่สุด เธออาจจะยิ้มทุกวัน พูดเล่นเหมือนไม่มีอะไร แต่ข้างในเธออาจจะร้องไห้ทุกคืน เธอไม่อยากให้คุณรู้ว่าเธอเหนื่อย เพราะกลัวจะกลายเป็นภาระ แต่คนแบบนั้นแหละ คือคนที่ต้องการความใส่ใจมากที่สุด อย่าคิดว่าเธอไม่ต้องการอะไร เพราะความนิ่งบางทีมันคือความหมดหวัง ความใส่ใจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันคือทุกอย่าง คุณอาจไม่ต้องมีเวลาเยอะ แค่หันมามองหน้าเธอเวลาพูด กอดเธอเวลาร้องไห้ หรือพูดว่าขอโทษนะ เวลาเธอเสียใจ นั่นแหละคือความใส่ใจที่ผู้หญิงต้องการที่สุด เพราะสุดท้ายความรักไม่ได้อยู่ที่คำว่ารัก แต่มันอยู่ที่เรายังใส่ใจดูแลกันหรือเปล่า อย่าคิดว่าเธอจะอยู่เพราะรักอย่างเดียว ความรักมันอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีความใส่ใจ มันก็จะค่อยๆตาย ผู้หญิงที่เคยยิ้ม เคยพูดเยอะ เคยเรียกร้องความสนใจ สุดท้ายจะกลายเป็นคนเงียบ ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะพูดไปก็ไม่มีใครฟัง และเมื่อเธอเริ่มเงียบ นั่นแหละคือสัญญาณว่า เธอเริ่มไม่อยู่ในใจคุณแล้ว ความเฉยชาทำร้ายกันได้มากกว่าคำพูดแรงๆ บางคนไม่เคยด่า ไม่เคยทำร้ายร่างกาย แต่ทำร้ายกันทุกวันด้วยความเฉยชา ไม่มองหน้า ไม่พูด ไม่ถาม ไม่สนใจว่าอีกคนรู้สึกยังไง คุณอาจคิดว่า มันแค่ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวก็ชิน แต่สำหรับเธอ มันคือทุกวันที่เจ็บ เพราะไม่มีอะไรเจ็บเท่า การอยู่ข้างคนที่ทำเหมือนเราไม่มีอยู่จริง ถ้าเธอยังอยู่ อย่าปล่อยให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว อย่ารอให้เธอเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน อย่ารอให้เธอลบรูปคุณออกจากโทรศัพท์ อย่ารอให้เธอเริ่มยิ้มกับคนอื่น ถ้าเธอยังอยู่ตรงนี้ โอบเธอไว้เถอะ พูดคำง่ายๆว่า อยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวเราดูแลให้ดีกว่านี้ เพราะบางครั้ง ผู้หญิงไม่ต้องการคำขอโทษใหญ่โต แค่เห็นความพยายามของคุณ เธอก็พร้อมเริ่มต้นใหม่แล้ว อย่ารอให้เสียเธอไปก่อน ถึงจะรู้ว่าความใส่ใจสำคัญแค่ไหน อย่ารอให้เห็นเธออยู่กับคนอื่น แล้วค่อยคิดได้ว่าควรดูแลเธอยังไง เพราะเมื่อถึงวันนั้น คุณอาจทำได้แค่คิดถึงเธอ แต่ไม่มีสิทธิ์อยู่กับเธออีกแล้ว ความใส่ใจไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แค่ทำให้เธอรู้ว่า เธอยังสำคัญก็พอ จำไว้นะ ความรักจะอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะใครดี แต่มันอยู่ได้ เพราะเรายังไม่ลืมใส่ใจกัน